วันนี้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ปี 56 นะครับ ที่สวนไผ่กิมซุง ไร่เพชรนาคำนะครับ มาชม ไผ่ถุงดำแดงและไผ่กิมซุง ที่ปลูกเมื่อวันที่ 29 เมษายนนะครับ ก็เหลืออีก 3 วันก็จะ 10 เดือนเต็ม ที่อยู่ในภาวะแล้งจัดนะครับ ตอนนี้ก็ให้คนงาน สางกิ่งเสร็จแล้วนะครับ ตกแต่งสางกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอาปุ๋ยขี้วัว ใส่ทุกกอแล้ว แล้วก็ เอาใบไผ่แล้วก็ฟางข้าว ใส่ทุกกอแล้ว แล้วก็เมื่อวานก็เพิ่งให้คนงาน เปิดน้ำ สูบน้ำบาดาลเปิดให้ ผักหวานป่านะครับ ก็วันสองวันนี้รู้สึกว่าร้อนมากนะครับ ก็มาชมสภาพทั่วไป ของแปลงไผ่กิมซุงนะครับ ก็แต่ละกอก็จะเหลือ 2-3 ลำครับ บางกอ ก็ 4-5 ลำ ก็จะทดลองดูว่าเป็นไงบ้างครับ ก็ชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ ก็คุมโคนหมดทุกกอแล้ว นี่ถ้า ฝนตกมาสัก ชุดใหญ่ๆนะครับ ผมว่าไผ่ น่าจะออกหน่อดีขึ้นนะครับ เวลาที่ถ่ายนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงครึ่ง นะครับ ก็เหลือแหล่งน้ำระบบน้ำ ตอนนี้แล้งนะครับ นี่ ถ้ากิ่งนี้ออกเราก็สามารถตอนได้ ก็จะได้ประมาณ3กิ่งนะครับ แล้วก็คัดเลือกเอาอาจจะเอากิ่งเดียวก็ได้นะครับ กำลังสวยงาม ก็ชุดต่อไปก็จะทำพันธุ์นะครับ จะทำพันธุ์กิ่งพันธุ์ ก็ ไว้ชำให้ ลูกค้าที่สั่งจองก็น่าจะทันครับช่วงพฤษภา ก้อนนี้ไว้เยอะหน่อย ก้อนนี้ไว้7ลำลองดู ครับมีแต่ลำสวยๆ ตัดสินใจไม่ถูก แต่ก็อื่นก็ ไว้2ลำบ้าง3ลำบ้างนะครับ ก็ ตัดหญ้า นะครับสางกิ่ง ใส่ปุ๋ยขี้วัวคุมโคน ด้วยใบไผ่แล้วก็ฟางข้าว ก็น่าจะครบสูตรเหลือแต่สูบน้ำ เพิ่งสูบใส่เมื่อวานก็จะเว้นไว้สัก2 วันนะครับ เราลองดูว่ามันจะไง ตอนนี้อากาศร้อนและแรงมาก นะครับ ร้อนและแรง สภาพโดยรวม ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นริมห้วยนะครับ เลย กองหญ้าไปก็จะเป็นริมห้วยนะครับตรงนู้นนะครับ ห้วยซึ่งจะไหลลงสู่ แม่น้ำพองหรือลำน้ำพอง ซึ่งแม่น้ำพองจะอยู่ตรงนู้นนะครับปลายนิ้วผม ครับ เวลาน้ำมาก น้ำท่วมก็จะท่วมบริเวณกอไผ่นี้นะครับบริเวณนี้จะท่วม แต่ท่วมไม่นานนะครับ ก็ให้ดู สภาพแปลงไผ่ กิมซุงหรือไผ่ตรงเดิมแรง ที่ปลูกไว้650กอนะครับ อายุได้10 เดือนเต็ม ครับเพื่อนๆสมาชิกที่ อยากลองปลูกไผ่กิมซุงก็ลอง ติดตามชมที่คลิปผมนะครับผมลงไว้ ตั้งแต่แรกๆเลยนะตั้งแต่2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน 6 เดือนจนคลิปสุดท้ายนี้ก็10 เดือนแล้ว นะครับเพื่อ ให้คนที่จะปลูกหลังๆนี้ ทราบความเปลี่ยนแปลงของแต่ละเดือนนะครับว่า เป็นไงบ้าง ใน ไร่เพชรนาคำ ที่บ้านห้วยนาหมอ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็แล้งจัด นะครับ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ พบกันในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ